ครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ มื้อนี้พามาเบิ่ง บรรยากาศ ยามเช้าๆนะครับ หลังจากที่มื้อคืนเนาะครับเนาะ ฝนก็ตกลงมาครับเมื่อคืนนี้ โอ้ยแรงอยู่เลยครับเมื่อคืนนี้นี่ครับ น้ำเต็ม หน้าเลยครับ น้ำเต็มหน้าเขาเลย มีเสียงกบเสียงเขียดครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ โอ้โห พ่อใหญ่เพิ่นย่างเฮ็ดหยังอยู่ครับ อยู่ไกลๆพุ่นครับ ได้ย่างมาแต่ไส เขียวขจีดีแฮงครับที่นี่ บรรยากาศดีครับบรรยากาศยามมื้อเช้า ตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดโมงครับ เจ็ดโมงเช้า เจ็ดโมงเช้าแต่ว่า ครับพระอาทิตย์ขึ้นสูงว่ะ ขนาดเจ็ดโมง เสียงกบเสียงเขียดครับ ถุงหยังพ่อใหญ่ ถุงหยัง คือได้ อ๋อถึกลี ไปครับพาไปเบิ่งเก็บบรรยากาศนะครับเนาะ นิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่แรงตกลงมาอีกผมว่าคือสิอันนี้ดอกคือ อันนี้เป็นเทื่อแรกที่มันตกแฮงนะครับของรอบปี นี่ครับ น้ำเต็มกันหน้าเลย อันนี้ท่วมเขาไปแล้วครับอัดใส่ไว้เลย ให้มันท่วมไปเลย เดี๋ยวมันก็ขึ้นค่าเดียวครับขึ้นแป๊บเดียว แป๊บเดียวก็กระดันขึ้นแล้วครับ เขาเพราะว่ามันก็หนีตายเนาะครับเนาะ บรรยากาศสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งน้ำห้วยว่าสิมีบ่เนาะครับเนาะ น้ำในห้วยว่าสิมีน้ำห้วยบ่ ผมคิดว่ามีอยู่นะแต่ก็ การตกแห้งไปเนาะครับเนาะน้ำข้างหน้าก็ยังเต็ม เสียงกบเสียงเขียดครับบรรยากาศอีสานบ้านนาครับ บรรยากาศดีครับแบบนี้ ชาวนาก็ดีใจแล้วเนาะครับเนาะ เพราะว่าได้น้ำมาใส่ข้าว โอ้ น้ำห้วยมีแล้วครับ น้ำห้วยเริ่มมีแล้ว เบิ่งครับ น้ำห้วยครับ ห้วยเริ่มมีน้ำแล้วป่านนี้ ปูปลาก็ดีใจแล้วครับ คนก็ดีใจ ที่ได้น้ำใส่นา เนี่ย อืม อีกจักเดือนสองเดือนนี่ โอ้ย ใส่ใส่กุ้งเลยสุดยอดเลยครับ หากินน้ำลำห้วย หลังจากที่แห้งแล้งมาโดนเนาะครับเนาะ ครับ หน่อไม้ก็ มีกำลังสิออกครับ หน่อไม้ก็ได้ นี่ครับ พาเบิ่งหน่อไม้กันนะข้าว อ่า อุ้ย นี่ครับหน่อไม้ครับ เห็นบ่ครับ อุ้ย หน่อไม้ หน่อไม้ อ่า สุดยอดแล้วครับ หน่อไม้กำลังออกครับ ปกไว้ ปกไว้ นี่ครับ หน่อหนึ่ง บรรยากาศบ้านเฮาครับ อุ้ย ไปครับ เดี๋ยวผมพายางไปเบิ่งฮะ คือยังได้ยินเสียงน้ำโตน มันท่านได้ทะลุกันบ่ อ๋อ คู่กันอยู่นี่ครับ แสดงว่าน้ำห้วยท่านได้เต็มห้วย เพราะว่ายังมีคู่กันอยู่นี่ครับ ผมนึกว่ามันเต็มห้วยแล้ว ที่ไหนได้มันมาไอ้กันอยู่นี่ครับ นี่ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ